ลอง test กันดูนะครับ ลอง test กันดูว่า ไฟท้ายที่ใส่ กับรถแล้วเนี่ย แต่ละคันแต่ละสีเนี่ยมันเป็นอีกอารมณ์หนึ่งเลยนะครับ ได้ยินเสียงหรือเปล่านะ เพราะว่า ไม่ได้ใช้ไมค์ <coughs> ไม่ได้ใช้ไมค์ลอย ไม่ได้ใช้ wireless เฮ้ยไมค์ลอย ไมค์ลอยพูดอะไรนะ พูดเป็น คนยุคเก่าเลยคนยุคเก่าก็จะใช้คำว่าไมค์ลอย ไอเราต้องบอกไมค์ wireless ใช่ไหมครับ นี่นะ เป็นไฟท้ายตัว ใหม่ล่าสุดของ Valenti ชัดเจนนะครับ ขอบคุณมากครับ ไฟท้ายโหดมาก สวัสดีสทตะโกด้วยนะครับ สวัสดี FC โหเพียบเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มา เดี๋ยวมาดูนะ ตัวนี้นะครับ สีนี้ นะ กับสีนี้ อ่ะ อันนี้หนึ่งอย่างละ แล้วเดี๋ยวมาดูอีก สีนี้ กับ สีนี้ เห็นปะความแตกต่าง รถคันเดียวกันนะ อันนี้คือรถคันเดียวกัน แล้วก็ ให้ดูว่าไฟท้ายเนี่ยหนึ่งไฟท้ายหรือว่าหนึ่งสีเนี่ย สามารถที่จะเปลี่ยนแปลง เรียกได้ว่าบุคลิกของตัวรถได้เลยนะอย่างคันนี้ก็คือ เดิมเคยใส่เป็นสีนี้อยู่นะ สีแดงอยู่นะครับ เสร็จปุ๊บ ให้ดูฟืบ อันนี้สีดำ เฟี้ยวป่ะ นี่คือปิดนะ ปิดไฟนะครับ ยังไม่ได้เปิดไฟนะฮะ อันนี้คือปิดไฟนะครับ ให้ดูรายละเอียดงาน ให้ดูรายละเอียดของตัว รายละเอียด detail ของ ตัว ไฟท้ายนะครับ ใช่ครับ สีดำมันจะออกแบบ คือไอ้สีดำโมเดลนี้มันเป็นสีดำที่ มันพิเศษที่สุดของ Valenti ที่เขาทำมานะ เห็นสีดำเขาไหมครับ ดูรายละเอียดเขานะ ซูมเข้าไปใกล้นะครับ เรียกได้ว่ามีรายละเอียดแบบ ครบทุกอย่าง ครบทุกเม็ดแล้วซูมเอานะครับ ทุกคนบอกสีดำดุใช่ครับ ตัวนี้ก็คือเดี๋ยวขอเปิด หายใจไม่ทัน เห็นไหมดูฝั่งนี้เห็นปะ เฟี้ยวปะ เนี่ยทรงนี้เรา ตั้งใจจัดให้มันเป็นทรงนี้มันก็เลยแบบ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวปิดนิดนึง จะได้เห็นตัวล้อด้วยว่า ตัวรถที่ตั้งใจ จะทำอันนี้คือรถร้านนะครับ แล้วก็จริงๆก็คือตั้งใจ เปลี่ยน หลายๆอย่าง เดี๋ยว ลูกค้ามาเห็นแล้วจะเบื่อ เปลี่ยนนะครับก็คือเปลี่ยนล้อแม็กเปลี่ยน อันนั่นแหละตามที่เห็นนั่นแหละนะอย่าพูดมากเดี๋ยวเมียรู้ก็เปลี่ยนบุคลิกเท่าที่เห็นนะแล้วก็มีไฟท้าย อันนี้ไฟท้ายเมียรู้ว่าน่าจะใส่เป็นตัวนี้ เห็นปะ นี่ฟิลด้านนี้นะ อันนี้เป็น รถร้านแวนช็อป009นะครับสีดำ ให้ดูซูมเข้าซูมออกให้ดูนะ เป็นไฟท้ายตัวที่ใหม่ล่าสุดของ Valenti แล้วก็ตัวนี้ รถโชว์ทุกค่าย ของญี่ปุ่นต้องใส่ ไม่ว่าจะเป็นสีดำหรือว่าสีแดงตัวนี้เลย นะครับนิยมแค่ไหนลองดูนะ รถค่ายในญี่ปุ่นต้องใส่ทุกค่ายลองไปดูใน เว็บไซต์ดูนะครับว่าใส่ตัวนั้นทุกค่ายเลย อันนี้เป็นสีเดิมเห็นปะ คนละลมนะครับ คนละลมเสร็จปุ๊บเดี๋ยวมาดูลำนี้ ลำนี้ก็เป็น รถแถวย่านดอนเมืองนะแถวย่านดอนเมือง ไม่เอ่ยชื่อเจ้าของนะเพราะว่า เดี๋ยวจะมีคนรู้จัก FC บอกไม่ทันละแค่นี้ก็รู้ละว่ารถใคร นี่ฝั่งนี้นะเห็นปะ เห็นปะนี่คือสีขาวนะเมื่อกี้รถสีน้ำเงินตัดกับสีดำ อันนี้รถสีดำตัดกับสี เฮ้ยไม่ใช่รถสีขาวตัดกับไฟท้ายดำเห็น contrast มันไหมครับ เห็น moment ของมันไหม อารมณ์มันเปลี่ยนเลยนะครับก็จะกลายเป็นคุมโทนตัวนี้เสร็จปุ๊บตัวนี้มันก็จะเป็นคุมโทนดำดำขาว ส่วน มันจะมีตัดแดงด้วยเพราะตัวรถก็จะมีตัดแดงข้างล่างก็จะมีตัดแดง ตัวนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะให้ จริงๆอะตอนกลางคืนอะมันจะเห็นตัวนี้เป็นแดง ข้างบนเป็นไฟเบรกก็เพิ่งใส่เนี่ยครับเสร็จปุ๊บตัวนี้สามารถที่จะเอาฟิล์ม ไฮไลท์เป็นสีดำเทาๆบางๆลงไปได้หรือจะไม่ติดก็ได้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอารมณ์ของเขา นี่ครับ ให้ดูแล้วเสร็จปุ๊บอันนี้คือไฟท้ายเก่า ไฟท้ายที่ใส่อยู่แล้วก็หล่อ ไฟท้ายที่ทาบก็หล่อนะครับ คือเวลาแต่งรถแล้วมัน ได้เลือกได้ลองแบบนี้มัน ถูกใจไม่ถูกใจเรื่องหนึ่งนะแต่มันได้เลือกได้ลองมันจะได้รู้ว่าเฮ้ยรถเราอะ การที่มันเปลี่ยนหรือว่าการที่ ใส่อะไรเพิ่มขึ้นไปเนี่ยมันทำให้รถมันดู น่ามองแล้วก็ดูอีกอารมณ์หนึ่ง ลองเปิดเป็นไฟหรี่ดูครับ นี่ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาดูไฟท้ายแล้วก็ดูในส่วนของ <coughs> การเลือกไฟท้ายนี่คือเปิดไฟหรี่ขึ้นมาละ เวลาซื้อของถ้าได้เลือกได้ลองนี่มัน เขาเรียกว่าอะไรนะมันเหมือน อะดรีนาลีนใช่ไหมมันเหมือนต่อมความสุขมันจะออกมาเหมือนผู้หญิงอะครับเหมือนกันเวลา แม่บ้านไปเลือกซื้อของ เลือกซื้อในเน็ตในอะไรก็ยังแบบหนึ่งนะแต่พอมันไปเลือกซื้อจริงจับเสื้อผ้าจริง ได้ลองใส่ลองเลือก ซื้อไม่ซื้อก็ไม่ ได้ซีเรียสอะไร บางอย่าง ได้เลือกได้ลองนี่มันมีความสุขละอย่างตัวนี้เห็นไหม อันนี้ ใส่เข้าไปปุ๊บ ดูรายละเอียดงานครับ สวยจริงๆตัวนี้สวยจริงๆทั้งในส่วนของการ เปิดไฟหรี่แล้วก็ ในส่วนของ ตัวบาร์ที่ปิดไฟหรี่นี่คือตอนกลางวันนะครับกลางวันปกติ ไฟจะไม่ได้สู้แสงเท่าไหร่ นี่ครับนี่อย่างไฟเบรกบนที่เพิ่งใส่ไฟของไฟหรี่ไม่ได้สู้แสงกลางวันเท่าไหร่แต่กลางคืนนะสวยแต่อันนี้คือทั้งกลางวันและกลางคืน อย่างที่เห็นนะสวยไม่สวยไม่รู้แต่ว่าอย่างที่เห็นนั่นแหละ นี่ให้ดูอีกทีนึงนะก็คือในส่วนของตัว เลนส์กว้างให้ดูปุ๊บ เห็นไหม อารมณ์เป็นไง เฟี้ยวนะ เฟี้ยวเลยแหละ กับอีกตัวหนึ่งไม่ใช่ว่าไม่หล่อนะหล่อนะแต่มันคนละอารมณ์อะ ใช่ไหมคนละอารมณ์นะ <laughs> คนละอารมณ์กันเลย คนละ feel กันเลยนะคนละ feel กันอันนี้ก็หล่อในแบบ หนึ่งแต่นั้นมันแบบสุขุมนะแล้วลึก นี่ที่เขาบอกว่าสายลึกเนี่ยคืออย่างเงี้ยนะ มันลึกจริงๆ ให้ดูใกล้ๆนะ อันนี้เป็นมุมธรรมดาที่เขามองนะครับ อันนี้เป็นมุมเสย ดูมุมเสยดิ แล้วเดี๋ยวดูมุมใกล้นะครับ มุมบน จะหล่อจะสวยนี่มันต้องหล่อสวยทุกมุมนะครับเห็นปะ สวยปะ นี่คือเป็นไฟท้ายตัวท็อปของ Valenti ULTRA ใหม่ล่าสุด ออปชั่นเยอะสุด แพงสุดแล้วก็ หายากมากๆนะครับสำหรับตัวนี้ ยากไม่ยากอย่างที่บอกคือไปดูตามค่ายแต่งของรถตู้นะครับก็จะเห็นเลยว่ารถร้านใส่ทุกคันจริงๆนะครับ เห็นไหมใส่ซ้ายขวาเดี๋ยวแรกก็ใส่ครับพี่เอก เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวลองเปิดไฟหรี่ให้ผมหน่อย เดี๋ยวให้ดูคันนี้ด้วย อันนี้เป็นสี รถสีนะรถสีแล้วเดี๋ยวลองเปิดไฟ หรี่ให้ดู เห็นปะ หล่อปะ นี่จริงๆมันมี option นะแต่เราไม่ได้คุย option เราเอาแค่เปิดธรรมดาที่ธรรมดามันมีกัน เนี่ยครับรายละเอียด มันมองได้ถึงไหนครับมันมองได้ถึงนี้เลยนะครับ มองได้ถึงตัวนี้เลยนะนี่คือมองจากหน้ารถเข้ามาเลยนะครับ นะครับใครคอมเมนต์มานะครับวันนี้ขอให้ถูกหวยนะครับ ใครคอมเมนต์เข้ามานะครับวันนี้วันหวยออกขอให้ถูกหวยนะครับแล้วก็ มีเงินเหลือๆมาซื้อ ไฟท้ายนะครับที่เหลืออีก5 ล้านกว่าเนี่ยคือ เอาไปแต่งรถต่อ ใครคอมเมนต์เข้ามาวันนี้ขอให้เฮงๆรวยๆ <laughs> ผมแม่นด้วยนะบอกให้ แหมรีบพิมพ์เลยสวยสวยเข้ามาเลยเห็นปะ ดูที่ไหนนะครับก็ทักทายเข้ามานะครับดูที่จังหวัดไหน อำเภอไหนหรือว่า ภูมิภาคไหนชัดภาพเสียงเป็นไงชัดหรือเปล่าวันนี้ไม่ได้ใช้ไมค์ไวเลสด้วยนะครับเป็นไมค์หัวกล้องก็เสียงอาจจะ ไม่ได้ ชัดเจนเท่าไหร่แต่ว่าพอดีว่า พี่เขาบอกว่า ลองเทียบรถ2คันดูก่อนโอเค เทียบกันมาเลยนี่คอมเมนต์กันมาเต็มเลยนะครับอย่างที่บอกคือ คอมเมนต์มาตัวนี้นะครับ ใครซื้อเลขอะไรไว้ก็ ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับวันนี้เรามาดูในส่วนของไฟท้ายตัวรถตู้ จะได้ชัดๆเนี่ย เวลา ได้เลือกได้ลองแม้กระทั่งรถผมเองรถลูกค้าคือถ้ามันได้เลือกได้ลองมันจะรู้ว่า มันควรจะต้องใช้ไฟท้ายอะไร สวัสดีครับพี่บอยบุรพา หล่อไหมอยากได้ดิ <laughs> เดี๋ยวเปิดพาหมากให้ดู พี่เอกขอพาหมากคันนี้หน่อยครับ เนื่องจากช่างแวะไอ้ช่างพักกินข้าวนะช่างพักกินข้าว มีลูกค้าก็เลย ต้องรบกวนลูกค้านี่ พาหมากครับ มีคลิปเปิดเครื่องเสียงคันนี้ไหม มีครับ แต่ว่าถ้าจะให้ เฟี้ยวจริงๆต้องมาฟังกับตัวรถเอง มีครับ อันนี้ยังไม่ได้ เสร็จ 100% สำหรับคันนี้ ทำไปเรื่อยนะครับ ตัว รถอย่างที่บอกครับ เวลา ขยับหนึ่งครั้งปุ๊บก็ทำให้ ช่างต้องทำงาน <laughs> ช่างต้องทำงานหนึ่งรอบ แต่แน่นอนคือ รถร้านทุกคันภายใน1ปีหรือ ปีกว่ายังไงก็ต้องเปลี่ยนครับ เปลี่ยนให้มัน เรียกได้ว่าลูกค้าเข้ามาก็จะได้เห็นแนวทางการแต่ง และที่สำคัญก็คือ สไตล์ของเจ้าของร้านนะครับ ก็คือ ทางทีมงานทางทีมช่างนี่แหละ ถ้า ลูกค้าเข้ามาแล้วเห็นสไตล์การแต่งรถแบบนี้ท่านชอบ ก็ขอบคุณที่เลือกเรา แต่ถ้าท่านไม่ชอบสไตล์ การแต่งรถไม่ชอบรสนิยมในการเลือกของก็ อาจจะ ลองดูเป็น แนวทางหนึ่งนะครับ ก็ ทำให้รู้ว่าตัวการแต่งรถนะครับ สไตล์การแต่งรถเหมือนกับสไตล์การ เลือกสินค้านี่แหละ ถ้าอยากให้รถสวยแบบนี้ชอบแบบนี้ก็ เลือกที่แวนช็อปนะครับแวนช็อปจัดการให้ ตามสไตล์ของเรา อันนี้ขอพาหมากนะพี่ เมื่อกี้ยังไม่ผ่าใช่ไหม ข้างซ้ายสวยใช่ครับ ก็ อะไรใหม่ๆอะไรมันก็ดี <laughs> นี่ สวยนะครับ สวย ให้ดูเลยเทียบสองคันเลยนะครับ ก็คือตัวไฟเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามัน matching กันเนี่ย ไม่ว่าจะอยู่กับสีอะไรมันก็จะลงตัว แต่ว่าถ้าเกิดว่าอย่างสี เดี๋ยวผมบอกนิดนึงนะครับ สไตล์การเลือกไฟท้ายของผมนะ อันนี้คือ มันไม่มีกฎตายตัว แต่ว่า สไตล์การเลือก สินค้าก็คือหนึ่งก็คือ ตัวท้ายเนี่ยเราอยากจะให้อะไรเป็นพระเอก เราจัดให้มันเป็นพระเอกพระรองนะครับ อย่างตัวนี้เรา จัดให้ทรงตัวไฟท้ายเป็นพระเอก ทุกอย่างจะลงมากองอยู่ด้านล่าง อะไรที่ข้างบนพยายาม เคลียร์ออกให้น้อยชิ้นมากที่สุด ตัวข้างล่างมันจะดูเด่นนะครับแล้วทำให้รถมันดูเตี้ย เส้นสายก็คือทำให้มันคม อย่างคันนี้ก็คือใส่เป็น กันชนท้าย Airbus นะครับ ตัวพลาสติก เส้นสายตรงนี้ทำให้รถมันดูเตี้ย ตัวคิ้วเลสอันนี้เป็นคิ้วเลส ตัว คิ้วเหล็กกับรอยท้ายมันทำให้รถมันดูเป็นเส้นตรงนี้นะครับแล้วก็ ดาบท้ายทำให้รถมันเป็นเส้นแนวขวางสปอยเลอร์บนทำให้ดู ตัวนี้มันเป็นแนวขวาง รถมันจะดูเตี้ยแล้วดูกว้างนะครับเสร็จปุ๊บแล้วถ้าเกิดว่าตัวนี้ชิ้นใหญ่เกินไปมันทำให้ตาเรา ดึงขึ้นไปข้างบนทำให้มันดู รถมันดูสูงเพราะนั้นตัวนี้อย่างคันนี้ทุกอย่างมันจะกองลงมาด้านล่างทั้งหมด ก็จะมี พระเอกแล้วก็พระรอง แต่เราอย่าให้มันมีพระเอกสองคนนะครับอย่าให้มันมาข่มกันเองเพราะนั้นเราต้องเลือกเอาว่าตัวไหนที่จะเป็นพระเอกอย่างคันนี้ก็เลือกเป็นไฟท้ายเป็นพระเอกที่เหลือเป็นพระรองมาเสริมตัวไฟท้ายนี่คือด้านท้ายนะครับ เสร็จปุ๊บแล้วส่วนหนังสีเนี่ยอย่างคันนี้เขาคุมโทนเป็นสีดำ ตัดขาวแล้วก็มีขีดแดงหน่อยนึง ก็แมทลงตัวเพราะว่ามันอยู่ใน เทมเหมือนกันอยู่ในธีมเหมือนกัน มันก็จะลงตัวนะครับส่วนคันนู้น ก็คือตัว รถมันเป็นออกสีเป็นรถที่ทำสีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าตัว เดี๋ยวผมปิดไฟท้ายให้ดูฝาท้ายให้ดู สมมุติว่าตัว สีที่มันเป็นลักษณะสีสดๆแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นไฟท้ายที่มันเป็นสีดำเลยนะดำสนิทเลยนะ มันจะทำให้ไฟท้ายเนี่ยมันบุ๋มลงไป มันหายลงไปนะครับหายจากตัวรถลงไปเหมือนคันนี้ไม่ได้ใส่ไฟท้ายเพราะฉะนั้นเนี่ยพอ มองไกลๆแล้วเหมือนคันนี้ไม่ได้ใส่ไฟท้ายมันก็กลายเป็นว่า มันไม่สมส่วนนะฮะ มันไม่เป็น สมมาตรเพราะฉะนั้นเนี่ยสีของไฟท้าย กับรถที่จะใส่รถสีเข้มๆแบบนี้เนี่ย สีสดๆแบบนี้ต้องเป็นสีที่สดเพื่อจะดึงเขาขึ้นมา แต่อย่างไฟท้ายตัวนี้ที่มันใส่กับรถคันนี้ได้เพราะว่า แป๊บนึงนะครับ เชปิดไฟหรี่ให้หน่อย เดี๋ยวปิดไฟหรี่กับไฟผ่าหมาก ปิดผ่าหมากโอเคครับเห็นไหมตัวนี้เป็น สีดำก็จริงนะครับแต่มันมีอะไรครับก็คือตัวนี้มันก็คือมี ลายเส้นตัวนี้นะครับมีคอนทราสต์ของเส้นตัวนี้ขึ้นมาเห็นไหมเส้นสีขาวขึ้นมาตัด พอมันเป็นเส้นสีขาวขึ้นมาตัด ดูความคมของเขานะครับ ดูความละเอียดของตัว เส้นสายของเขานะ นี่ดูใกล้ๆเลยนะครับ ซูมได้ซูมนะพอดีใช้ กล้องตัวเล็กถ้าเดี๋ยววันหลังใช้กล้องตัวใหญ่แล้วซูมให้ดูเลยข้างในนี่โคตรสวยสวยจริงๆสวยแบบ ซามูไรอ่ะ นะสวยแบบซามูไร คมสวย มีรายละเอียด แล้วก็แสดงถึงความเป็นญี่ปุ่นแท้ๆเลย นี่นะ ดูกว้างๆเห็นไหมพอเสร็จปุ๊บ อันนี้สีดำก็จริงแต่มันมีเส้นสายทำให้ เรามองไปปุ๊บไฟท้ายเนี่ยมันลอยออกมาจากตัวรถ กลายเป็นว่าไฟท้ายมันไม่บุ๋มเข้าไป นะครับทำให้มันดูกลมกลืนแล้วก็ดู มีมิติ อันนี้คือวิธีการ เลือกซื้อของผมนะสไตล์ของผมไม่ได้มีหลักสากลไม่ได้มี คัมภีร์อะไรทั้งสิ้นนะครับแต่ว่า เวลาแต่งรถเราแต่งออกมาแล้ว รถแต่ละคันเขาก็จะมี detail ที่มัน ต่างกันอย่างที่บอกถ้าชอบสไตล์แวนช็อปก็ รามอินทรา14นะครับร้านแวนช็อปเดี๋ยวเราดูให้เราเลือกให้หรือก็เรา ทาบของแบบนี้ให้ว่าท่านชอบหรือเปล่าเห็นปะมุมสวยไหม สวยนะครับ กันชนท้ายตัวของ Airbus มีครับ 5,900 บาทพร้อมไฟทับทิมครับ ข้างซ้ายไฟโล ข้างซ้ายไฟโลเปล่าครับ เดี๋ยวนะครับ ไฟโลคืออะไรเอ่ย โฟโล สวัสดีพี่บ่าวหาดใหญ่ด้วยนะครับก็ตอนนี้เราอยู่กับแวนช็อปแล้วก็มาดูในไฟท้าย Valenti จริงๆเคยรีวิว หลายครั้งแล้วแต่ว่าอันนี้เรารีวิวในส่วนของตัว รถที่มาจอดคู่กัน2คัน ทำให้เห็นความแตกต่างนะครับไฟท้ายสีเดียวกันนะครับ ไฟท้ายสีเดียวกัน รุ่นเดียวกัน คู่กันนี่แหละ แล้วเอามาแยกใส่คนละคันคนละ รถคนละสีคนละสไตล์อารมณ์ก็จะเปลี่ยนไปคนละสไตล์ เห็นไหม เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่ง พอดูเป็นภาพเป็นคลิปอย่างนี้แล้วมันจะดูแล้วมันชัดเจนนะดูแล้วมันเห็นอารมณ์ของเขา อย่างบางทีเราตั้งลำว่าเราจะมาซื้อไฟท้ายสีดำแต่พอมาถึงร้านเทียบสีแล้วออกมาเป็นสีแดงก็มีเยอะ เพราะฉะนั้นเรามีทุกแบบทุกสีให้เลือกทาบกับรถตัวเองตัวท่านเลยนะครับ เรามีเวลาอยู่12 ชั่วโมงในการเลือก ลูกค้านะครับ <laughs> ก็คือลูกค้ามาแต่เช้านี่ตอนเย็นบอกเราได้เลยว่าชอบตัวไหน หรือไม่ชอบ ทุกตัวเลยก็ได้ นะจ๊ะประมาณนี้ สวยสวยสวยครับ ได้ครับส่วนเรื่องราคาเดี๋ยวแอดมินเขาจะตอบ ใน รายละเอียดให้นะครับเดี๋ยวแอดมินเขาจะทักไป ฟังก์ชันก็ มีแล้วแหละในคลิปก่อนๆนะอันนี้เราไม่คุยถึงฟังก์ชันเราดูเรื่องสีก็พอ ให้ดูอีกทีแล้วเดี๋ยวจะจบไลฟ์ละแล้วเดี๋ยว หรือใครมีคำถามอะไรก็ทักเข้ามานะครับ นี่ครับคันเดียวกันซ้ายกับขวา แล้วก็เดี๋ยวดูคันนี้ คันเดียวกันซ้ายกับขวา ใครเข้ามาดูใครเข้ามาคอมเมนต์วันนี้ขอให้ถูกหวย มีตัง มาซื้อไฟท้ายแล้วก็ที่เหลืออีก5 ล้านกว่าเอาไปแต่งรถนะครับ วันนี้4 โมงเย็น เดี๋ยวเราเฮกันขอให้โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ